หยิบจับง่าย ใช้งานได้หลากหลาย เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน อุปกรณ์เสริมกล่อง Multi Stack 20915 20916 และ 20917 แข็งแรงทนทานทันใจ ทั้ง 3 รุ่นนี้ผลิตออกมาให้เลือกใช้งานได้หลากหลายครับ เช่น 20915 ใช้สำหรับการเก็บระดับน้ำ 20916 รูปแบบตะขอสำหรับเก็บสายไฟ และ 20917 ที่สามารถเก็บอุปกรณ์ได้หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ hand tool ต่างๆ วัสดุในการผลิตนะครับ เป็นพลาสติก PA6 เสริมใยแก้ว 30% และประกันความเหนียวความแข็งแรงครับ อุปกรณ์เหล่านี้ครับสามารถรับน้ำหนักได้มากสุด 10 กิโลกรัมเลยครับ ใช้งานคู่กันกับกล่อง Multi Stack เสริมฟังก์ชันให้งานเร็ว ใครมีกล่อง Multi Stack อยู่แล้วสามารถซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนท่านใดที่ยังตัดสินใจซื้อกล่อง Multi Stack ไม่ได้ ลองใช้ลูกเล่นเหล่านี้เพื่อช่วยในการตัดสินใจของพี่ๆได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ